สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 9 เดือน 9 2564 นะคะ แอดได้ลงให้นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว แล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมีแนวทางเลขธูปนะคะ มาดูสูตร 1 เม็ดเดียวกันก่อนจ้า ผลที่ออกนะคะ ชุด 6 ตัวออก 2 1 7 3 7 9 นะคะ ชุด 4 ตัวก็จะเป็น 7 3 7 9 นะคะ 3 ตัวก็จะเป็น 3 7 9 นะคะ แอดจะสรุป 2 แบบนะคะ บางพื้นที่เนาะอาจจะรับไม่เหมือนกันจ้า 2 1 นะคะ 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัวนะคะ ก็จะเป็นล่างนะคะ บางพื้นที่เนาะ ส่วน 2 ตัวล่างนะคะ 73 นะคะ ชุด 4 ตัวค่ะ 73 นี่จะเป็นล่างชุด 4 ตัวนะคะ ส่วน 379 นี่จะเป็นบนนะคะเพื่อนๆ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ แอดให้วิ่งรูด 3 กับ 7 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะมาค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ 2 1 ล่างนะคะ ชุด 6 ตัวหลุดนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เข้า 37 ตัวกลับนะคะ 37 ล่างตัวกลับจ้า ส่วนบนนะคะ 379 เข้า 79 นะคะ ตรงๆจ้า ตัวที่เน้นให้นะคะเพื่อนๆจ้า ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ มาดูโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะเพื่อนๆจ๋า ชุด 6 ตัวก็เหมือนเดิมนะคะ 2 1 7 3 7 9 นะคะ 3 ตัวนะคะ 379 แอดให้เข้าโต๊ดนะคะเพื่อนๆจ๋า 3 ตัวโต๊ดนะคะ แอดให้ 973 นะคะ ออก 379 นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะ เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ โค้งสุดท้าย เข้า 73 ล่างตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะ แล้วก็เข้า 79 นะคะ บนนะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ เด้งบนเด้งล่างเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วน 21 นะคะ บางพื้นที่เนาะ เอา 21 นะคะ ข้างหน้าชุด 6 ตัวนะคะ เป็นล่างก็หลุดนะคะ เข้าเฉพาะชุด 4 ตัวนะคะ 79 ตรงๆค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ แล้วก็ 73 นะคะ ก็ยินดีกับพวกพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ส่วนแนวทางเลขธูปนะคะ แอดให้ จุดได้ 315 นะคะ แต่ว่าถ้าใครตัดเล่น 2 ตัวนะคะ ในคลิปนะคะ ถ้าใครดูคลิปจบเนาะ แอดบอกว่า 7 กับ 1 ตัวเดียวกันนะคะ แอดให้ตัดเล่นเนาะ 37 73 31 13 35 53 นะคะ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลนะคะเพื่อนๆจ๋าสรุปแล้วนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็เข้า 37 ตัวกลับนะคะ แล้วก็เข้า 79 ตรงๆนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ ตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนตารางกำลังวันนะคะ แตก 3 ตัวนะคะ 9 นะคะ 7 3 นะคะ 3 9 7 นะคะเพื่อนๆจ๋าตารางกำลังวันก็แตก 3 ตัวนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ งวดหน้านะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ